รัฐบาลเพื่อไทยเราก็เป็นรัฐบาลมาครึ่งปีแล้วก็คือ6 เดือนเนี่ย
ค่ะ
แม่ไม่ว่างเว้นกันเลยนะฝ่ายค้านก็โจมตีโอ้ยนายกเรานี่เอาแต่ไปเที่ยว
สนุกสนานกันเหลือเกิน
นะฮะไปเที่ยวออกต่างประเทศนี่มากกว่าอยู่บ้านตัวเอง
อืม
นะฮะแล้วก็พรรคร่วมฝ่ายค้านเนี่ยนะฮะก็มีทั้งสลิ่มเฟส1กับเฟส2ที่เขาอยู่ด้วยกันตอนนี้อย่างสบายใจนะฮะบอกว่าล้มเหลวไม่มีผลงานแต่ยังไม่มีการยื่นลงมติไม่ไว้วางใจนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เราไม่มีผลงานแล้วไม่มีความสำเร็จอะไรอย่างที่พวกฝ่ายแค้นเขาโจมตีเราเหรอฮะ
ใน 6-7 เดือนที่ผ่านมาทุกอย่างมันเปลี่ยนไปนะครับ อันดับแรกเลยคือความเชื่อถือมีแต่พวกเราเองเนี่ยที่ทำลายความน่าเชื่อถือของรัฐบาลตัวเองซึ่งไม่มีทั่วประเทศไม่มีใครเขาทำ
ไม่มีประเทศไหนเขาทำหรอการเลือกตั้งปี 66 ที่ผ่านมาเนี่ยฝ่ายค้านไม่ใช่เหรอฮะที่ได้คะแนนเยอะที่สุดถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นการเป็นฝ่ายค้านไม่ใช่ว่าจะไม่มีราคาแต่ถ้าเกิดว่าคุณเล่นการเมืองแบบนี้ค้านทุกอย่างแม้กระทั่งความเจริญของประเทศและก็ผลประโยชน์ของประชาชนอันนี้บอกได้เลยค่ะว่าการเป็นฝ่ายค้านของคุณนั้นน่าเสียดายมากถ้าจะถามว่ารัฐบาลมีผลงานไหมรัฐบาลมีผลงานแน่นอนอยู่แล้วค่ะผลงานของรัฐบาลมีอะไรมันมากมากจนแบบว่าไม่รู้จะพูดยังไงนะเจ็บคอจริงๆเยอะจริงๆไม่รู้จะสาธยายยังไง
นี่ขนาดยังไม่ใช้งบประมาณนะ
ยังไม่ได้ใช้ค่ะแล้วก็เพราะความฉลาดยังไม่ทันจะได้ใช้งบประมาณก็สามารถกระตุ้นเศรษฐกิจโดยการเอาผ้าขาวม้าขึ้นมาถูกต้องไหมหรือโดยการที่มีการไปดีลไปกับอะไรกับหลายๆบริษัทยักษ์ใหญ่ซึ่งคือสมมติว่าไปดีลมาเนี่ยนะสัก
ยังไม่ใช้งบประมาณ
10-20 บริษัทมาสัก 2-3 บริษัทเนี่ยนะประเทศไทยเราก็โอ้โหสบายแล้วเขาจะเข้ามาเนี่ยต้องการที่ดินผืนใหญ่ 2,000 ไร่เนี่ย
เทสลา
คนที่อยู่บริเวณนั้นหรือมีที่ดินตรงนั้นเนี่ยถ้าได้ขายล่ะมันก็กระตุ้นไหมอันนี้คือผลงานไหม
ผม
นะฮะ
แต่6 เดือนเนี่ยคุณจะเอาอะไรมากมายคุณจะรอ10 เดือนคุณยังรอได้เลย10 เดือนว่าไม่เกิดอะไรขึ้นนะฮะสวเนี่ยเขาก็จะต้องอยู่รักษาการจนกว่าจะได้สวชุดใหม่ถูกต้องไหมซึ่งมันยังไงก็ต้องเลย10
แบบ
เดือนแล้วพอ10 เดือนไปปุ๊บสมมุตินะฮะกว่าจะโหวตได้นายกกว่าจะโหวตได้รัฐบาลเนี่ยก็เรื่องของงบประมาณเนี่ยมันก็จะช้าไปอีกสรุปแล้วจะปีถึง2 ปีค่ะ
งบประมาณปี2567เนี่ยไม่ได้ใช้เลยนะครับ
จะไปออกตอนไหนอะ
ไม่มีจังหวะได้ออกเลยนะครับ
แล้วทีนี้จะทำยังไง
ไปใช้ที่หนึ่งก็คือรอปี68แล้วก็โครงการใหญ่ๆก็ชะลอระงับกันไปให้หมด
ถูกต้อง
ชาวบ้านอยู่ยังไงอะ
นะฮะ
ชาวบ้านเนี่ยอาจจะอยู่ได้แต่พอไม่มีงบประมาณอะไรรู้ไหมฮะที่เป็นภาระให้กับรัฐบาลเนี่ยก็คือเรื่องของเงินเดือนข้าราชการถูกต้องไหมเงินเดือนข้าราชการมาจากภาษีประชาชนแล้วถ้าเกิดว่างบประมาณไม่ออกเนี่ยรัฐบาลสมมติว่าไม่มีเงินก็ไม่สามารถใช้ได้แล้วงบกลางนะฮะมันก็จะต้องเอาไปใช้ในสิ่งที่จำเป็น
ถ้ารอ10 เดือนเนี่ยต่างประเทศเขาจะมาลงทุนไหมแลนบิดก็ไปค้านเขาไปไล่เขาทั้งที่เราไม่ได้เสียเงินสักบาทธนาธรบอกว่าโอ้ยเงินเอาไปลงทุนอย่างอื่นมากกว่าเฮ้ยมันเรื่องของเขาหรือเปล่า
เอาไปทำน้ำประปากินได้
มันเรื่องของเขาหรือเปล่า
ทำไมไม่เอาน้ำประปาไปทำน้ำประปากินได้ขอประทานโทษนะฮะคุณจะให้แต่ประชาชนเนี่ยก็รับประทานแต่น้ำประปาหรือไงข้าวไม่ต้องกินหรือไง
เขาหาวิธีการพูดแบบเป็นบ้านผมเขาจะเรียกพูดแบบโง่ๆนะเพราะอะไรรู้ไหมครับผมจะสร้างบ้านผมสร้างบ้านหลัง2 ล้านมีคนเดินมาบอกผมโอ้ยมึงซื้อรถเก๋งได้3 คันมึงโง่หรือมึงสร้างบ้าน
การสร้างระบบน้ำประปาอาจกินได้เนี่ยใช้เวลาเท่าไหร่แล้วชาวบ้านกินข้าวทุกวันไหมถามอย่างเงี้ยถามอย่างเงี้ยแล้วกินแต่น้ำประปาเนี่ยได้ไหมแล้วมันเรื่องอะไรเราจะให้เราไปกินน้ำประปากินได้ล่ะน้ำ
เขา
แล้ว
ประปาเนี่ยสะอาดจริงแต่ท่อมันเคยล้างไหม